ของท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนนะครับที่มี
พระนารายณ์ เสด็จประทับเมืองบาขวาธงชัย อันประเสริฐจงบังเกิดผลเป็นมงคลบารมีแก่ภูมิสถานณหลง TNY พุทธจำกัดแห่งครัมคณาปาตี น้อมนำมาเชิญธรรมสถิตเป็นมงคลชัยในการประกอบพิธีกรรมขอสัพพมงคลชัยใดๆอันประเสริฐ ครั้งนี้ขอจงส่งผลเป็น
ขอเรียนเชิญคุณณัฐภูมิ อ๊อดทอง
พุทธารนโมพุทธายะ เชิญถึงครูบาอาจารย์เชิญท่านผู้ประสาทเชิญท่านผู้เป็นมิตร เชิญพระวิสุพราหมณ์จตุพระวินัยพราหมณ์จะใช้พระขันธ์ปกปกหลบหลบสวาหะ เตรึงด้วยนะโมพุทธายะมันกโตจุดจาบนมหาเพชรชาวบนเจ้าพรามพิธีจะน้อมประกาศองค์การเทวะใดๆลูกหลานญาติญาติเล่ากัลยาณมิตรทุกตัวทุกนามทุกคนทุกท่านทุกใจ
สีนาบายสีหลักเงินบายสีหลักบายสี
ให้เป็นความสำเร็จ ให้เป็นความรุ่ง
จั่งได้มาถวายพิณถวายลำปู่กับย่า ขอปู่กับย่านั้นลงมาให้พร ผู้เป็นลูกหลานกราบวิงวอนไหว้แล้ว พรนั้นขอให้ประเสริฐเกิดขึ้นเด้อ
นาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยา
ดราก้อนเฟรชฟรุต
เรามาตลอดนะคะและหวังว่าปีนี้ก็ยังเหนียวแน่นกัน
ลงไป ลงเหล่า มาเลยทอง ก็เคยเว้นตัดเงา
เมื่อกี้นั่งดื่มเป็นในตัวชาไทยอร่อยมากเหมือนกัน
มีทั้งคาเฟอีน ติยัมปิพุทธังสรณัง
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทั้งหมด
ให้บริการทุกท่านนะคะกันแบบเต็มที่เลย แล้วก็รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ
ภาพนะครับหนึ่งสองสาม
กับเมนูที่พวกเราได้แนะนำไป
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทั้งหมด
กับเมนูที่พวกเราได้แนะนำไปให้บริการทุกท่านนะคะกันแบบเต็มที่เลย แล้วก็รวมไปถึง